ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมว่าช่วยเหลือผู้ประกันตนจากกรณีโควิดตรงนี้อย่างไรนะคะซึ่งอันนี้พี่อังจะบอกว่าประกันสังคมเนี่ยมีทั้งหมดสามมาตราอันนี้ให้รู้ว่ามันมีแบบนี้นะคะมาตราที่หนึ่งคือมาตราสามสิบสามมาตราที่สองคือมาตราสามสิบเก้ามาตราที่สามคือมาตราสี่สิบแต่วันนี้พี่อังจะพูดถึงกรณีมาตราสามสิบสามคือกรณีที่ผู้ประกันตนอยู่ในระบบการจ้างงานนะคะที่มีนายจ้างอยู่ในสถานประกอบการหรือพนักงานเอกชนจะได้รับความคุ้มครองถึงเจ็ดกรณีคือ หนึ่ง กรณีเจ็บป่วยปกติเมื่อเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของสำนักงานประกันสังคมหรือเครือข่ายเราสามารถเข้าไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะหรือจะเป็นในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือเกี่ยวกับเรื่องทันตกรรมก็สามารถที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้จากประกันสังคมได้นะคะสองนะคะกรณีคลอดบุตรสามกรณีทุพพลภาพสี่กรณีที่เสียชีวิตนะคะห้ากรณีสงเคราะห์บุตรหกกรณีชราภาพเจ็ดกรณีว่างงานนะคะซึ่งตอนนี้คนที่อยู่ในมาตราสามสิบสามเนี่ยสามารถรับสิทธิ์นะคะเพราะว่ามีคนถามพี่อังมาเยอะมากเลยว่าประกันสังคมจะจ่ายอย่างไรหากต้องว่างงานตกงานจากโรคระบาดที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้นะคะผู้ที่ถูกกักตัวด้วยคำสั่งจากหน่วยงานราชการหรือว่าจากนายจ้างเนี่ยนะคะประกันสังคมจะต้องรอรับเอกสารจากนายจ้างก่อนเพิ่มเติมโดยสาเหตุที่ประกันสังคมจะจ่ายในกรณีที่เราเป็นลูกจ้างนะคะก็คืออันที่หนึ่งนะคะลาออกหรือสิ้นสุดการจ้างสองถูกเลิกจ้างสามรัฐบาลสั่งปิดชั่วคราวสี่นายจ้างสั่งปิดกิจการชั่วคราวและห้ากักตัวเองเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงติดโรคระบาดนะคะซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะซึ่งวันนี้ที่พี่อังอัดคลิปนี่จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะที่มีผลบังคับใช้ก็คือข้อหนึ่งนะคะนายจ้างไม่ให้ทำงาน สิบสี่ วันนะคะเนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะรับเงินในกรณีนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันข้อสองนะคะหน่วยงานภาครัฐสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวรับเงินกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน หกสิบ วันนะคะอันนี้นะคะข้อมูลอันเนี้ยที่พี่อังได้มาพูดเนี่ยก็เป็นช่วงที่รัฐบาลประกาศมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะคือให้ทุกคนติดตามข่าวสารเป็นระยะเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งข้อมูลที่พี่อังเอามาให้ในวันนี้สรุปแล้วก็คือในกรณีของคนที่อยู่ในระบบการจ้างงานนะเรียกว่ามาตราสามสิบสามนะคะย้ำอีกทีนะคะคนที่อยู่ในมาตราสามสิบสามสามารถรับเงินในกรณีว่างงานได้ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือนายจ้างจะต้องยื่นเรื่องไปบอกว่ามีสาเหตุมาเนื่องจากเกิดโรคระบาดตรงนี้นะคะ จะต้องมีหนังสือชี้แจงให้ประกันสังคม ซึ่งสามารถออนไลน์ในระบบของประกันสังคมได้หลังจากนั้นนะลูกจ้างก็เข้าไปขอโดยใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็คีย์ตามที่ประกันสังคมบอกนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะช่วยบรรเทาในภาวะที่ทุกคนกำลังเครียดได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไงพี่อังก็ฝากด้วยนะคะ ให้ทุกคนดูแลรักษาตัวเอง การที่เราอยู่บ้านเราก็ถือว่าเราได้ช่วยชาติแล้วนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้พี่อังไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ